การเปิดงานวันแรกของงานลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงจังหวัดตาก ณ บริเวณริมแม่น้ำปิง ขบวนแห่แสงสีเสียง เริ่มต้นการนำมาด้วย ไฟพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และกระทงพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ตามด้วยถ้วยพระราชทาน เพื่อเป็นรางวัลแก่ผู้ที่ชนะการแข่งขันการลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวง ซึ่งอยู่บนรถที่ตกแต่งเป็นรูปเรืออนันตนาคราช พร้อมด้วยฝีพายจำลองแสดงการเห่เรือ ตามด้วยเรือสุพรรณหงส์ ซึ่งเป็นกระทงพระราชทานจากพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ จากนั้นเป็นกระบวนกระทงสาย ซึ่งทำการแสดงการลอย เริ่มด้วยกระทงนำ ตามด้วยกระทงกา และปิดท้ายด้วยกระทงตาม จากนั้นตามด้วยการแสดงพื้นบ้านจากชุมชนต่างๆ ที่อยู่ในเทศบาลเมืองตาก การแสดงประกอบด้วยการละเล่นพื้นบ้าน การต้อนรับ AEC รวมทั้งการสาธิตการประกอบอาชีพพื้นบ้าน เช่น การทำอิฐมอญ จากนั้นการประกอบพิธีเปิดงาน ณ เวทีกลางน้ำ โดยการอัญเชิญไฟพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยนายอนันทชัย ทวีเกื้อกูลกิจ นายกเทศบาลเมืองตาก พร้อมถ้วยรางวัลพระราชทาน พร้อมทั้งได้อัญเชิญกระทงพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ บนเวทีกลางน้ำ ประธานในพิธี นายสุริยะ ประสาทบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ได้รับฟังการกล่าวรายงานจากนายอนันทชัย ทวีเกื้อกูลกิจ นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองตาก แล้วทำพิธีเปิดโดยการจุดโคมที่กระทงกะลา รูปเลข 1 ซึ่งหมายถึงกะลา 1,000 ดวง ต่อมาได้ทำการลอยกระทงพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อเป็นสิริมงคลในการดำเนินงานลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวง และได้เชิญแขกผู้มีเกียรติในงาน เพื่อทำการปล่อยกระทงของพระบรมวงศานุวงศ์พระองค์อื่นๆ ด้วย ปิดท้ายด้วยการแสดงและการแสดงการลอยกระทงสาย
เสร็จสิ้นกระบวนแห่ทั้ง 10 สายกระทงนั้น ก็จะเป็นพิธี
ของการให้คะแนนนั่นคือการประกวดขบวนแห่